สวัสดีครับ พบกับ PlayAround ฮะ และนี่คือ Marvel Midnight Sun ฮะ กับ EP ที่ 2 ฮะ เป็นTutorial Mission ฮะ โหมดฝึกสอนฮะ ตอนนี้เราอยู่กันที่แซงตัมฮะ หรืออาสมของดร. สแตรนนะฮะ โอเค เราได้การ์ดมา Blast กับ Wisdom 2 ใช้ Wisdom บอกว่า use tab quickly switch between target when card deselect เราแท็บได้ อ๋อ อันนี้สังเกตว่ามันมีไอคอนของ Iron Man มีกัปตันมาเวลแล้วตรงนี้เป็น Doctor Strange เพราะว่าถ้าอย่างนั้นแปลว่าตรงเนี้ยคือมันอยากให้เราใช้ skill ของ Doctor Strange ตรงนี้ฮะ เราก็จะใช้ครับ เรา knock back ตัวนี้แล้วกัน เพราะว่าไอตัวขวาเนี่ยมันมีหินอยู่ เดี๋ยวเราหินทุบตัวนี้ได้แน่เลย
By the will of Lord God.
เรียบร้อยฮะ
You should have that examined at some point.
ต่อไปใช้ blast ใช้ blast ใส่ตัวนี้
Sure, why not? Whatever gets the job done.
ต่อไป redraw use redraw to replace undesirable card ใช้ redraw เพื่อเปลี่ยน highlight card to redraw and hold R ชี้การ์ดแล้วก็ redraw โอเค เดี๋ยวนะ ลองดูก่อน ชี้การ์ดปุ๊บ redraw โอเค ก็จะได้แยบมา โอเค ก็ไปแยบตัวนี้เลย
Watch this.
I know that wasn't your signature move.
อัด เข้าไปฮะ ไม่มีการ์ดแล้ว ผมสารภาพไปตอนแรกครับผมไปกดปุ่ม Enter อยู่ตั้งนาน จริงๆมันมีคีย์ลัดฮะ X <laughs> กด X ในคีย์บอร์ดก็จะนี่ได้ เอาฮะ โอ้กัปตันมาเวลเราโดนทุบไปหนึ่งที ยิงติดเกราะฮะ
Got my attention already.
โอ้ไอรอนแมนโดนทีหนึ่ง อ๋อ respawn มา
There's still time for you to run away.
Moving เราสามารถเคลื่อนย้ายฮีโร่ได้ โดยเสีย action หนึ่ง action ใช่ไหมอันนี้มี โอเค มันให้เรามาตรงนี้ เราก็มา โอเค เราให้ใครไปเดี๋ยวเราให้ ไอออนแมนไปใช่ไหม ตรงไหนวะแกโอเค ไป ชึบ เตะ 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 โอเคหันองศาให้ดี ตรงนี้โดน2ตัว เอาที่โดน2ตัวฮะ ไม่เตะ นี่ไงเตะ เอาเตะไม่ได้อีก อันนี้เดิน เดี๋ยวนะมันเตะยังไงมันให้เตะ มันบอกว่าต้องเตะอยู่ต้องเตะนะ อ่ะกลับตรงนี้อ่ะ ชึบได้เหลี่ยม คลิก this คลิก this นี่ ไปตรงนี้
Let's do it.
นี่ไง นี่ไงถ้าไม่ได้เหลี่ยมไม่ได้ <laughs> โอเค
Oh, that Davenport was at least a century old. What a waste.
ทีนี้ ใช้ skill ของ Doctor Strange ก่อนฮะ จั่วการ์ดอีก2ใบ
A moment.
ชุบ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 
This should aid me in my fight.
แล้วก็ เราย้ายตัวเองได้ใช่ไหม ผมอยากจะนี่ใช้ skill นี้ อ๋อเราหันหน้าแบบนี้มันได้เหลี่ยมกระแทกแค่นี้ กระแทกไป
Watch and learn, my friends.
ดูและเรียนรู้ไปนะครับเพื่อนๆนี่
Not bad.
ต่อไป blast ยิงเป้าของตัวเองไปแล้วกัน ชึบ ตาย หนึ่งฮะ
Does Hydra even pay you enough to cover your medical bills?
redraw ได้หนึ่งครั้ง เรา redraw แยบฮะ ได้ New Plan มา ใช้ไม่ได้ ติดเกราะฮะ โดนตีไปทีนึง โอ้ โดนยิงใส่อีกไอรอนแมน มีเกราะแต่ไม่กันฮะ
It appears they've bolstered their forces.
จั่วการ์ดเพิ่มหนึ่งใบปึ๊บ
Everything according to plan.
How do these guys just keep showing up?
เรา New Plan ก่อนฮะ
They are surprisingly relentless. In any event, you must provide Wanda the time she needs to activate the wards of protection.
New Plan จะทำให้ Action คูณ2ฮะ
Precisely what I needed.
แล้วก็นี่ Photon Beam damage ถึง10จัดการคู่ต่อสู้เป็นแนวตรง มีแนวไหนให้ยิงบ้าง เดี๋ยวก่อน เราเดินได้ใช่ไหม มันบอกว่าเราเดินได้ เราเดินไปมุมนี้ก่อน ชึบ เดินมาเสร็จ ปรับมุมมองนี่ ยืนเป็นแถวแล้ว ยิง ตุ้ม เรียบร้อยฮะ 2 ตัว
Love the effort.
ยับตัวไหนดี ที่เลือกครึ่งครึ่ง ตัวนี้ ยับไป
About time. Wonder what the desertion rate is for Hydra lackeys.
กวาด หมดฮะ กวาดหมดฮะ แครอลกวาดหมด
Fair enough.
ไอออนแมน โอ้ นี่ก็ไกลไป ไอออนแมนใช้ skill ไม่ได้ redraw ดู มันก็ใช้ไม่ได้อยู่ดีเอาฮะ เหลือตัวเดียวฮะ
You'll need even greater numbers to defeat me.
We're three of the world's strongest heroes, right? Doesn't it seem like this should be easier?
ปิด เกมโดย ด็อกเตอร์สเตรนจ์ฮะ
Well, the Dark users that went down fast.
ขวาน
Something's up.
จามมัน นี่
Yes, Hydra has clearly raised their game.
เรียบร้อยฮะ
I have a terrible suspicion as to how.
อ๋อแล้วก็แสงตั้ม
The wards. Something's blocking them.
Not something. Someone.
มีคนมาฮะ ใครโผล่มาจากประตูมิติ ลิลิธฮะ มาพร้อมน้องหมา2ตัว
Gozer? Lilith, mother of demons, harbinger of the midnight sun. Prophecy or not, you overstep, challenging the Sorcerer Supreme.
Be silent.
Be silent ไปฮะ โอ้ ขอให้เงียบเลยทีเดียว
Be still.
หยุดไว้
What just happened?
Ow!
Be gone.
No!
เกือบไปฮะ โอ้
Fellow daughter of Transia.
แม่มดแดงฮะเงียบมา
You remind me of my own beloved.
ทั้งตอนฮะ
In virtute Vishanti!
วิชันติฮะ ใช้คัมภีร์วิชันติ เมื่อ กี้มันเห็นเงาดอมมามู
Well done, Miss Maximoff. Your unique energy surprised her.
Whoa.
นี่ครับ ออก skill ช้าฮะ โดนแช่ไว้
I'm fine. What? I'm fine.
The prophecy is in motion. Lilith is still out there growing stronger each second the midnight sun approaches.
Define stronger.
If we are to have any chance of stopping her, there is only one option left to us.
ไปไหน ฮะ
I won't go back there.
อ๋อ แต่แม่มดแดงไม่
We all must eventually face our demons, Miss Maximoff.
ไปด้วย
However, one of us should remain behind to maintain the wards of protection.
See you on the other side.
เปลี่ยนฉากครับ โอเค มาโผล่ที่ไหนเอ่ย
Ah.
ล่วงไปหนึ่ง
Okay, you did that one on purpose.
The fabric of magic is unraveling. We are fortunate to be here at all.
And where is here, exactly?
Salem, Massachusetts. Well,
ซาเลม เมสซาชูเซตส์
a pocket dimension in Salem, Massachusetts.
อ๋อ
Oh, suburbs. Nice.
Welcome to the Abbey.
แอบบี้โฮม แอบ บี้นี่ใช่
Home of the Midnight Sun.
อาบิเกล ไม่ใช่ <laughs> มั่วซั่ว โอเค Midnight Sun มีใครบ้างฮะ
The hell is this?
Lilith's Junior Demon League?
เห็นแน่ๆแล้วเบลด
That jerk from TV.
อันนี้นิโก้มิโนรุฮะ
Which one?
เมจิก โอ้โกสต์ไรเดอ ร์
Now, if everyone would just take a moment.
Enough!
Caretaker อดีตมิดไนท์ซันฮะ
You're standing on my flowers.
Oh, been a long time, Sarah.
It's caretaker now.
If I could have avoided this moment, I would, but...
Oh, spare me the speech. I know Lilith's back. We are sisters after all.
อ๋อ รู้แล้วว่าลิลิธกลับมา
Guess we're suddenly invisible now.
Shall we chat, Stephen?
No one can argue that the Hunter earned their rest in the first battle against Lilith. I only hope they are up for the task once more.
You wizards always make everything sound so lofty. I raised my sister's only child as a weapon against her.
And saved the world in the process.
Now you want me to dig them up and ask them to do it again.
I did not write the prophecy, Sarah. Besides, I am no common grave robber.
เพชรจะเปิดหีบฮะ
We are simply reuniting their ethereal essence with their corporeal form.
ใช้เวทจาก
Speaking of, it would help to have a mental image for the procedure.
น่าจะวิ ชันติมั้งฮะหนังสือเล่มนี้ ไม่แน่ใจเหมือนกัน
Spare no detail. Spiritual identity theft is no laughing matter.
ครับ ให้สร้างตัว ปึ๊บ หน้าตาฮะ ไอ้หน้านี้เนี่ย ผิวสีประมาณนี้เลยแล้วกัน หรือว่าผิวเข้มอีกหน่อย เข้มประมาณนี้ดีกว่า ส่วนตา ตาเขียวหรือตาฟ้า ตาสีฟ้า โอเค ทรงผม <laughs> อันนี้คือ Black Panther ไอเนี่ย Killmonger <laughs> ทรงผมของ Michael B. Jordan ที่เล่นเป็น Killmonger ผมยาว เอากลับมาที่หางม้าละ เมื่อกี้ผมว่า ทรงนี้ เดี๋ยวสิ หมุนดูโอเคทรงนี้ เท่ดี สีผมมีบลอนด์ purple แดงแดงเป็นรอนวิสลีเลย น้ำตาลแล้วก็น้ำตาลเข้ม น้ำตาลเข้มครับ Facial hair เอามีนิดนิด โอเค ทำไมมันให้เราสร้างตอนนี้เนี่ย ท่องวนอยู่ อ๋อหรือว่าเราอยู่ในโรง
Child of light and darkness,
นั่นไง
you who tamed the night, hear the voice of those who beseech thee and
The caller! Wait!
โกมิโนรุฮะ ตื่นซะ ใช้ Blood Magic เสริมเข้าไปด้วยฮะ
Mother.
ถูกเรียกว่าอะไรนะ Hunter ใช่ไหมแก
That's a good thing, right?
ผมไม่ค่อยชอบนิโก้ลุคนี้เลย ผมชอบลุคในเกม Marvel Avengers Alliance กับซีรีส์ Runaway มากกว่า ซาร่า ซาร่าฮะ ไม่ใช่มาธา ซาร่าคือป้าแก่นี้ใช่ไหม เหมือนเขาเรียกว่าซาร่าเมื่อกี้ Caretaker อะ
Tony, come on. It's perfectly safe.
That thing wakes up and takes a bite out of you. Don't blame
อ๋อเวียนมาดูกันทีเดียว
Can't stay here forever.
There's nowhere else I should be.
Just saw that Stark guy poking around behind the mirror table.
Find me as soon as they awaken. And please, be nice.
Always am.
ดวงจันทร์ดวงอะไรเนี่ย สุปริราคา Part 1ครับ The Awakening Hunter ตัวเราคือ Hunter คือนักล่า หรือมันชื่อ Hunter ก็ไม่แน่ใจ
So cold.
หนาว
But the air burns with every breath. Has it been so long?
โอเค แสงจ้ามาก เดินออกมาหลังจาก ฟื้นคืนชีพฮะ
I know this place.
โอเคสถานที่คุ้นเคย
My dreams, it was always empty. But now I sense
รู้สึกได้ว่า
I am not alone.
Have to admit, Hunter, you make one hell of an entrance.
โดดข้ามหัวไปเลย
Guess that makes two of us.
You should have struck when you had the chance, vampire. You will not live to regret your error.
อะไรวะ
Q and Caretaker told me to be nice.
คุยอะไรกัน เนี่ยคือผมไม่เก่งอังกฤษไงผมก็ไม่รู้ว่าเขา
Relax, Slayer. I'm a friend.
คุยอะไรกัน
You just don't know it yet.
Yes.
อ๋อประมาณว่า
Saw you with Sarah before. But what would she want with a vampire?
คุยเรื่องแวมไพร์กัน
Unless...
The name's Blade, and I'm no ordinary vampire. I get you've been out of commission, but I thought you'd notice since we're having this little showdown under the freaking sun.
อ๋อ
A Dhampir. Daywalkers were a myth,
The Walker ฮะหมายถึงตัวเบลด
even to me.
Says the half-human, half-demon monster hunter.
เบลดถามแล้วว่า say the half human half demon monster hunter คือต้องการให้ตอบอะไรวะ เอาเห็นด้วยไปก่อนแล้วกัน อันนี้บอกว่า อย่ามารู้เกี่ยวกับฉันเลยหรือว่าไม่ใช่หรือว่านี่ยังไม่ใช่ปัญหาของคุณเรื่องคุณตอบแบบเป็นมิตรก่อนฮะ คุณถูกฮะเราต้อง ล่า monster ล่า
I do.
monster ฮะ
And last I checked, vampires are monsters.
You want to take a run at me? You can try it, but I got my name for a reason. <laughs> I probably killed more vampires than you've ever seen, hero.
Such fighting spirit. No wonder Caretaker chose you.
Right. As much as I'd love to see how much weirder this conversation can go, we should probably get moving.
Agreed. The prophecy is in motion. I can feel it. We've wasted too much time here already.
แต่ ดูจากสัญลักษณ์แล้วฮะตัว Hunter เนี่ยเป็น
Man,
Midnight Sun เนาะ
the others are really gonna love you.
สัญลักษณ์เขาเป็น Midnight Sun เลย
Others?
เนี่ย
Yeah, you got a little fan club, I think. But why spoil the surprise? Hope you're up for the challenge, chosen one.
แล้วก็เดินไปเฉยเลยฮะแล้วต่อไปคือให้เราไปคุยกับนิโก้ฮะโอเคฮะเราจะหยุดฉากนี้ไว้ตรงนี้ฮะ ก็ขออนุญาตเซฟเลยฮะ โอเค ก็สำหรับเพื่อนๆนะฮะ มี คำแนะนำติชมใดๆฮะ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ฮะ สำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ